บางวันเราก็เหนื่อย แต่ลึกๆข้างในเรายังอยากไปต่อใช่ไหมคะ เพราะทุกครั้งที่คุณคิดได้ คุณก็ไปต่อได้เสมอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดได้ก็ไปต่อ รายการที่จะชวนคุณมาคุยกันเรื่อง ความคิดที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้เราอยู่กับรักค่ะ และหัวข้อของเราในวันนี้คือ เหนื่อยแต่ไม่อยากหยุด เคยไหมคะ ที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากลุกไปไหนเลย แต่ข้างในกลับยังบอกตัวเองว่า เรายังหยุดไม่ได้ ความเหนื่อยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่พยายามนะคะ ยิ่งเราทุ่มเทกับบางสิ่งมากเท่าไหร่ ความเหนื่อยก็ยิ่งลึกเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้มันต่างออกไปคือ เรายังอยากไปต่ออยู่หรือเปล่า บางคนเหนื่อยจากงาน บางคนเหนื่อยจากความสัมพันธ์ บางคนเหนื่อยจากความฝันของตัวเอง หรือบางคนเหนื่อยจากการพยายามเป็นคนเก่งในสายตาใครบางคน เวลาที่เราพูดว่า เหนื่อยแต่ไม่อยากหยุด มันไม่ได้หมายความว่าเราดื้อหรือฝืนตัวเองนะคะ แต่เพราะเรารู้ว่า สิ่งที่อยู่ปลายทางของความเหนื่อย มันมีค่าพอจะไปถึง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์เสมอไป แต่อาจจะเป็นเรื่องของความหมาย ว่าทำไมเราถึงเริ่มต้นมาตั้งแต่แรก ลองถามตัวเองดูสิคะว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันสำคัญกับเรามากแค่ไหน ถ้าคำตอบคือ มาก งั้นพักได้ แต่ไม่ต้องหยุดนะ มีคนเคยบอกว่า ถ้าเหนื่อยก็พักบ้าง ฟังดูง่ายนะคะ แต่บางทีเราพักแล้ว ใจมันกลับยิ่งไม่สงบ เพราะใจเรายังอยากไปต่ออยู่ แค่ร่างกายมันล้า หัวสมองมันอื้อ ฉันเองก็เคยอยู่ตรงนั้นค่ะ เคยทำงานจนร้องไห้ตอนกลางคืน แต่พอตื่นเช้ามา ก็ยังหยิบคอมขึ้นมาทำงานเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะอยากพิสูจน์ใคร แต่เพราะยังมีเป้าหมายเล็กๆ ที่อยากไปให้ถึง บางทีเราไม่ได้ต้องการแรงเพิ่ม แต่เราต้องการความเข้าใจจากตัวเองต่างหาก เหนื่อยได้ค่ะ แต่อย่าด่าว่าตัวเองว่าอ่อนแอ ช้าลงได้ แต่อย่าหยุดนิ่งจนหมดไฟ ลองปล่อยให้ตัวเองได้พักอย่างมีคุณภาพ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่อยากพัก ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราท้อ เพราะไม่มีใครอยู่ในรองเท้าของเราจริงๆ การพักไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จแบตเพื่อให้ไปต่อได้ไกลกว่าเดิม เหมือนเวลาคุณขับรถทางไกล คุณอาจต้องแวะเติมน้ำมันบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเปลี่ยนเส้นทาง ดังนั้น เวลาที่รู้สึกเหนื่อย อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่า ฉันไม่ไหวแล้ว เพราะบางที คุณแค่ต้องพักนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าคุณไม่ใช่คนเดียว ทุกคนบนเส้นทางของการเติบโต ล้วนมีวันที่หมดแรงทั้งนั้น แต่คนที่ไปต่อได้ ไม่ใช่คนที่ไม่เหนื่อย แต่คือคนที่เข้าใจความเหนื่อยของตัวเอง และเลือกจะค่อยๆเดินต่อไป แม้จะช้ากว่าเดิมก็ตาม อย่าลืมนะคะว่า ชีวิตไม่ต้องรีบไปถึงเป้าหมายก่อนใคร ขอแค่เรายังอยากไปต่อ แค่นั้นก็พอ เหนื่อยได้ แต่ไม่ต้องหยุด เพราะทุกก้าวของคุณ มันมีค่ามากกว่าที่คุณคิดเสมอ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบค่ะ ถ้าตอนนี้คุณคิดได้อะไรบางอย่างจาก EP นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง คิดได้ก็ไปต่อ อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะทุกครั้งที่คุณคิดได้ คุณก็ไปต่อได้เสมอ